ทุกคน เรามาอัปเดตขนมอร่อยอร่อยในเซเว่นกันค่ะ โอ้ นี่เลย เพมอ เพมอ gummy สไตล์บะหมี่เกาหลีโอ้โห อันนี้ก็จะเป็น gummy เส้นๆนะอยู่ในชามนะคะสไตล์เกาหลีเลย โอ้นี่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 โอ้ จะให้ดีนะคะ อันนี้เป็นซูชิค่ะซูชิ gummy นะน่ารักเชียวมีหน้าอะไรมั่งเนี่ยอันนี้หน้าปลาแซลมอนสาหร่ายไข่หวานจ้า โอ้ นี่เลย Bright Breakfast ค่ะนะคะ gummy รูปอาหารเช้านะไข่ดาวแล้วก็ไส้กรอกนะคะโหน่ากินจังเลยจ้ะ แล้วก็นี่นี่นี่โอ้นี่นี่นี่เลยนี่เลยนี่เลยจ้ะโอ้โห อะไรเนี่ย มาร์ชเมลโล่เจ้าหญิงค่ะเป็นแพ็กเกจตลับแป้งนะคะน่ารักเชียวเรากินมาร์ชเมลโล่หมดแล้วนะเราก็เอาตลับเนี้ยเอาไว้ใช้ใส่ของได้นะคะน่ารักเชียวค่ะ กี่บาทเนี่ย โอ้39 บาทค่ะทุกคน อุ้ยนี่เลย อะไรเนี่ยอุ้ยตายแล้ว อันนี้จะครับ เพมอไข่ดาวค่ะโอ้โห เหมือนไข่ดาวจริงๆเลยเนอะมีไข่แดงเด้งดึงเด้งดึงตรงนี้ด้วยจ้ะทุกคน
Okay.
โอ้ นี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ Aussie Super Salt โอ้โหนี่เลยค่ะ gummy Aussie Super Salt นะคะ Super Salt นะ มันเป็นยังไงเนี่ยรสชาติอะไรเนี่ย แป๊บนึงนะคะ Super Salt กลิ่นโคลาค่ะทุกคนอันนี้ออกใหม่นะกินแล้วแซ่บจ้านะจ๊ะกินแล้วแซ่บอร่อยที่เซเว่นนะเดี๋ยวนะโอ้โห ทุกคนดูสิตอนนี้นะคะ โอ้โหเยอะแยะเลยนี่เลยค่ะ ขนมอร่อยนะคะและน่ากินแบบนี้นะเซเว่นเขามีจำหน่ายนะทุกคนเยอะแยะเลยอะ แวะไปได้นะคะตอนนี้นะออกใหม่ๆเยอะแยะเลยจ้า